กราบเรียนท่านประธานคณะครูเพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันเด็กหญิงหัสวดีปุณทิพย์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจะมากล่าวสุนทรพจน์วันแม่แห่งชาติ ยามหิวใครเล่าเจ้าหุงหา ยามหลั่งน้ำตาใครซับให้ ยามผิดหวังใครนั่งประโลมใจ ยามเจ็บไข้ใครคอยเคียง ใช่แล้วค่ะบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราคือแม่คำว่าแม่เป็นคำที่สั้นที่สุดแต่มีความหมายลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ที่สุดคำว่าแม่เป็นคำแรกที่ลูกพูดได้และจดจำไว้ไม่เคยลืม เพื่อนๆคะนับตั้งแต่วันแรกที่แม่ที่แม่ได้ตั้งครรภ์ท่านก็สวดมนต์ภาวนาขอให้ลูกรักเกิดมาอย่างปลอดภัยท่านอดทนกับความยากลำบากในการนอนการนั่งแม้จะเหนื่อยและหนักท่านก็ไม่เคยบ่นท่านสู้เพราะว่าท่านรักลูกแม่บำรุงครรภ์จนครบครันเมื่อถึงวันที่ลูกเกิดเป็นวันที่แม่แสนจะเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เพื่อนๆคะทุกคนที่เกิดมาอาศัยอยู่บนโลกนี้ย่อมมีแม่ด้วยกันทุกคนถ้าไม่มีแม่ย่อมไม่มีพวกเราค่ะดิฉันเชื่อว่าทุกคน การ เมื่อลูกเจ็บไข้ไร้ที่พักพิงแม่จะต้องวิ่งมาช่วยเหลือลูกอยู่เสมอแม่จงเป็นทุกๆสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลกนี้ดังผู้รู้ประพันธ์เป็นบทกลอนไว้ว่าเหงื่อใครแม่ไหลรินหลั่งลงดินแทบสิ้นใจ ก้มหน้าหาเงินไปเพื่อให้ใครได้อยู่กิน อดนอนทนร้อนหนาวอดหวานข้าวอดข้าวกินแม่อดจนหมดสิ้นให้ลูกกินหมดสิ้นเอ่ยเพื่อนๆคะดิฉันอยากให้ทุกๆวันเป็นวันที่เรารักแม่ดูแลเอาใจใส่แม่ไม่ทำให้ท่านเสียใจและร้องไห้เพียงดอกมะลิดอกเดียวไม่สามารถตอบแทนพระคุณแม่ได้หมดแต่เชื่อกันอย่างยิ่งว่าการเป็นลูกที่ดีจะตอบแทนพระคุณแม่ได้บ้างดังนั้นในวันนี้เราพอมีเวลามาทบทวนตรวจสอบว่าเราเป็นลูกที่ดีหรือยังหากยังและพลั้งเผลอ ทำให้ท่านเสียใจจงเร็วไวกราบขอขมาสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีก่อนที่ท่านจะจากเราไปหากไม่ใส่ใจจะเสียใจที่ไม่ได้ทำกรรมหนักจะตามมาอย่ารอช้ บอกรักแม่ทำดีกับแม่ไม่ต้องเดี๋ยวดิฉันรักแม่มากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
โอกาสในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจำนวนดอกสนนะคะผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครอ้อมน้อยนะคะมอบของรางวัลให้แก่พี่สาวสุนทรสุนทรพจน์นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผอจำนงดอกสนนะคะ มอบของรางวัลให้แก่ น้องพี่สาวสุนทรพจน์เนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ กราบขอบคุณท่านผอจำนงดอกสนค่ะ